สวัสดีครับ อยู่กับผมสามฮ้วดสี่ไห วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เจ้าคาวาซากิ ZX10R มาที่ล้อหน้ากันเลยนะครับ ล้อหน้า Pirelli Pirelli คู่นี้ซื้อมา 120,000 ครับ คู่นี้ ตัวโช้คหน้า โช้คหน้าหัวกลับ upside down นะครับ เป็นของ Öhlins Öhlins ส่วนปั๊มเบรก Brembo นะครับ ปั๊มเบรกหน้า Brembo มือคลัตช์ มือคลัตช์มาจากอิตาลีนะครับ ของแท้ 120,000 เหมือนกันกับล้อ ซื้อมาพร้อมกันนะครับ ตัวชิวหน้าน่าจะแถมซีเรียลมานะครับ ตัวชิวหน้าไม่มีราคา ตัวไฟหน้าก็เดิมๆ นะครับ เดิมๆ เดิมยันล้อ ส่วนสายเบรกนะ มาดูสายเบรกครับ สายเบรก สายคลัตช์ สายคันเร่งนะครับ โอ้โห ของแท้สายถักนะครับ Made in เรียว อ๋อ Made in Thailand <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรนะ กันสลบ กันสะบัดเนี่ย กันสะบัดของ Öhlins นะครับ ตัวนี้จับฉลากได้ น่าจะค่าฉลาก 20 ตัวปั๊มเบรกหน้าของ Brembo นะครับ ปั๊ม Brembo จากอิตาลีเลย ของแท้ มือจับโดมิโนนะครับ มือจับโดมิโน ขานี้ โอ้ย ดัดเหล็กเอานะครับ เหล็กดัดเอา ตัว full carbon ทั้งลำนะครับ full carbon fiberglass ทั้งลำ ZX10R ตัวนี้ได้มาในราคา 20,000 นะครับ ซื้อมา 20,000 คันนี้ ตัวท่อ AR ท่อ AR ตัวท่อได้มา 250 เขาเอามาจำนำนะครับ แล้วก็หลุด จำนำแล้วหลุด อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ตัวนี้ก็ชุดกรอบไฟบอนคาร์เบอร์ ไฟเบอร์คาร์บอนสะดวก โอ้ย ไฟเบอร์คาร์บอน มอนอกไซด์ โอ้ ฟังเสียงไหมครับ เอา เอา สตาร์ทผู้ใดฮะ อ๋อ เป็นไงครับ รถราคาถูก ซื้อมา 25,000 พร้อมเล่มนะครับ พร้อมเล่มทะเบียน ตัวยางยังใหม่ๆ เต็มๆ อยู่นะครับ รั่วไปแล้วเมื่อเช้า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ดวก